สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ตรงกับฉบับประจำวันศุกร์ที่ 9 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับ 2-3 วันมานี้เนี่ย มีฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานครถ้าใคร ไม่รู้ว่าตกหนักนี่คืออะไรก็ลองดูภาพจากทางโซเชียลก็ได้แต่แยกให้ออกนะครับว่าภาพไหนเป็นภาพน้ำท่วมเมื่อปี 54 แล้วก็ภาพไหนเป็นภาพน้ำท่วมเมื่อวานนี้ เพราะบางคนเนี่ยเริ่มมั่วครับไปเอาภาพของปี 54 เนี่ยออกทางอินเทอร์เน็ต แล้วคนก็ไม่เข้าใจคิดว่าเป็นภาพของปัจจุบันไม่ใช่นะครับคนละอย่างกันแยกให้ออกนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะทำไมคุณเปลวไม่พูดถึง เรื่องของปัญหาน้ำท่วมเรื่องของคนที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงก็คือชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำไมไม่พูดถึงเลย แต่ปรากฏว่าวันนี้คุณเปลวมาแล้วครับพูดถึงเรื่องของชัชชาติโดยตรง แต่ไม่ได้ตำหนิชัชชาติโดยตรงนะครับ แถมยังจะบอกว่าชัชชาติเนี่ยมีคุณูปการกับเรื่องน้ำท่วมของกทมด้วยซ้ำไป เกิดอะไรขึ้นกับคุณเปลวหรือเปล่า เอาอย่างนี้กันแล้วกันเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันหัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยก็บอกเลยครับว่าเป็นการชื่นชมชัชชาติสิทธิพันธ์โดยตรง หัวข้อว่าอย่างนี้ครับ คุณูปการของชัชชาติ เห็นไหมครับแค่หัวข้อนี่ก็ชื่นชมแล้วนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไปตามกันต่อ คุณเปลวบอกว่าช่วงนี้แม่ ฝนนี่มันตกแบบเอาจริงเอาจังซะเหลือเกินนะครับ เดิมทีเนี่ย พอตกเย็นปุ๊บก็ตกปั๊บ แต่ไม่ละครับทุกวันนี้พัฒนาการขึ้นกลายเป็นว่าตกมันทั้งเช้าทั้งเย็นจนวันสองวันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าตกแบบ all day all night กันเลยอ่ะนะครับนี่ถ้าเกิดผมเป็นนายกแล้วกันนะ สิ่งแรกที่คุณเปลบอกว่าที่ต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับคือส่งหนังสือขอบคุณ ส่งไปหาใครส่งไปหาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ชื่อว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นี่แหละครับ ท่านผู้ฟังไม่ได้ฟังผิดนะครับคุณเปลวก็ไม่ได้เขียนผิดนะครับส่งหนังสือขอบคุณไปถึงผู้ว่ากทมที่ชื่อชัชชาตินี่แหละครับ ชัชชาติเนี่ย เอาละ จะบอกว่าแก้น้ำท่วมไม่ได้มันก็จริงนะครับแต่อย่าลืมว่าชัชชาติเนี่ยทำให้คนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเคยเกลียดเรื่องของน้ำท่วมก็หันมากลายเป็นคนรักน้ำท่วมขึ้นมาทันทีทันใด แล้วก็กลายเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของสภาพเมืองดีขึ้นเยอะ แถมยังมีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจธรรมชาติของชัชชาติว่างานเป็นรองท่องน้ำแล้วเซลฟี่เนี่ยเป็นงานหลัก ก็เลยไม่ว่ากันนะครับคือเดิมทีเนี่ยโอ้โหป่านนี้เละครับ เขาสามารถเปลี่ยนจากการสวดในยุคอัศวินมาเป็นการอวยในยุคชัชชาติแทนได้นะครับท่วมปีนี้ก็เลยได้ดูข่าวโทรทัศน์ดูข่าวโซเชียลแล้วค่อยสบายหูสบายตาขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่า สบายใจเพราะอะไรเลยครับ ก็เพราะว่าชังชาติ เขาเห็นอกเห็นใจและเขาก็เข้าใจชัชชาติไปหมดแล้วนั่นเองนะครับผิดกับตอนที่พลตำรวจเอกอัศวินเป็นผู้ว่าเยอะ คนละเรื่องคนละราวกันเลยนะครับนี่ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะ ฝนตกน้ำท่วมน้ำขังข้ามคืนอย่างนี้แล้วก็ ถูกด่าปนเป็นแป้งไปแล้วนะครับแถมยังโยงไปด่าถึงรัฐบาลและก็นายกนั่นเลยนะครับก็เอาเป็นว่าถือเป็นคุณูปการอย่างหนึ่งของชัชชาติกันแล้วกันนะครับใครก็อย่าไป เอาคำโม้ตอนหาเสียงของท่านเนี่ยมาย้อนให้ท่านต้องเขินสะเทินอายเลยนะครับแค่นี้ ถ้าแหวกแม่พระคงคาได้เนี่ยท่านก็คงจะแหวกดำลงไปกบดานซ่อนความอายอยู่ก้นบาดาลนั่นแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่โทษท่านเลยก็แล้วกันอันนี้โดยสัตย์จริงนะครับโดยสัตย์จริงไม่ได้โทษเลย ผมไม่ใช่คนกทมโดยกำเนิดก็จริงนะครับแต่ว่าอยู่มาเนี่ยปีนี้ก็60ปีเข้าไปแล้วพอจะรู้พอจะเข้าใจ เรื่องกายภาพเมืองของพระแม่ธรณีบีบมวยผม ต้องใช้คำนี้ครับ ต้องใช้คำว่ากรุงเทพเนี่ยคู่กับน้ำนะครับ พอได้ยินท่านหาเสียงปุ๊บหมายถึงคุณชัชชาติเนี่ยนะครับได้ยินหาเสียงปุ๊บบอกว่าจะแก้น้ำท่วมจะแก้รถติดให้ได้ ผมเนี่ยปิดสวิตช์ทันทีครับเพราะอะไรครับโม้เต็มๆนั่นแหละครับมันไม่ต่างจากทักษิณตอนที่เข้าการเมืองทีแรกๆหรอกจำได้ใช่ไหมครับประกาศออกมาเปรี้ยงเลยบอกว่าผมจะแก้ปัญหาการจราจรในกรุงเทพให้สำเร็จภายใน6เดือน ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เกือบ360เดือนเข้าไปแล้วนะครับที่ทักษิณเนี่ยเคยโม้เอาไว้ตั้งแต่ตอนที่อยู่พรรคพลังธรรมโน่นแหละครับ เพิ่งจะเห็นผลเอาตอนนี้นี่เองก็ตอนน้ำท่วมนี่ไงครับเห็นไหมครับรถหายติดจริงๆไม่มีรถติดเลย แต่มันเปลี่ยนเป็นจอดนิ่งอยู่ในน้ำเป็นกิโลกิโลต่างหากนะครับนี่แหละครับก็เป็นมรณานุสติทางการเมืองอย่างหนึ่งที่ควรจะจำเอาไว้นะครับว่าลูกไม้เนี่ยมันย่อมหล่นไม่ไกลต้นฉันใด เกิดจากโมก็จะต้องตายด้วยโมฉันนั้นแหละครับ แม่เปรียบเปรยกันอย่างนี้ถ้านึกถึงกุมภกันกลับชาติมาเกิดเป็นชัชชาติผมว่าน่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมรถติดได้เหมือนกันนะครับ แต่ดูหุ่นดูทรงแล้วเอาละชัชชาติเนี่ยไม่น่าจะใช่กุมภกันกลับชาติมาเกิดหรอก แต่ถ้าเกิดบอกว่ามีความสนิทสนมกับกลุ่มชังชาติ อันนี้ค่อยน่าเชื่อหน่อย เราเนี่ยเรียนมัธยมกันมาแล้วนะครับก็คงจะรู้จักว่ากุมภกันเนี่ยคือน้องชายของทศกัณฐ์จำได้ใช่ไหมครับเขาจะมีวิชาติดตัวอยู่วิชาหนึ่งนั่นคือวิชาทดน้ำเรียกว่าเป็นเลิศเลยทีเดียวทดปุ๊บแห้งปั๊บ ตอนที่ช่วยพี่ชายทำศึกรบกับพระรามเนี่ยหวังจะให้กองทัพพระรามอดน้ำตายกุมภกันเนี่ยแหละครับก็ทำพิธีทดน้ำให้แห้งคือไม่ให้น้ำไหลไปทางพระรามเลยสักหยดเดียว พระรามก็เลยต้องส่งหนุมานเนี่ยเหาะแล้วก็ไปทำลายพิธีนั้นซะกุมภกันนี่ก็มีหอกโมกขศักดิ์เป็นอาวุธวิเศษอยู่นะครับเคยพุ่งใส่พระลักษณ์จนหงายท้องแทบจะแดดิ้นสิ้นชีวามาแล้วนะครับ ทีนี้พอถูกหนุมานทำลายพิธีทดน้ำเนี่ยกุมภกันก็ไล่ราวีหนุมานจนไปเจอกับพระรามเขาให้ หอกโมกขศักดิ์หรือจะมาสู้ ศรพระรามก็เลยถูกศรพระรามเนี่ยแผงศรใส่ดอกเดียวเท่านั้นนะครับกุมภกันก็ดับดิ้นสิ้นชีวาไปเลย นี่ขนาดกุมภกันทดน้ำได้นะครับก็ยังต้องตายเพราะเรื่องน้ำเนี่ยแหละครับแล้วชัชชาติล่ะครับ ชัชชาติเนี่ยมีแต่วิชาท่องน้ำ ยิ่งเห็นแม่หมอฟองสนานจามอนจันทร์บอกว่าฝนตกตอนนี้เนี่ยแค่ sample เท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยวเถอะครับตุลาพฤศจิกาเนี่ยจะมากันแบบหาใหญ่ในจักรวาลหนักกว่านี้นะครับ แล้วคุณพี่ชัชชาติเนี่ยจะท่องน้ำไหวเลยครับนี่คือคำถาม มันอาจจะมิดหัวเลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยแต่ว่าที่น่าห่วงคืออะไร แล้วท่านจะไลฟ์สดได้ยังไง หรือว่าจะดำไปไลฟ์ใต้บาดาล เอาไปว่าถ้าเกิดเจอนางเงือกเนี่ยก็ต้องเซลฟี่มาให้แฟนๆดูหน่อยกันแล้วกันนะครับห้ามไปอุบอิบบุบบิบเก็บไว้ดูคนเดียวเชียวนะครับไม่ได้นะครับ ทีนี้เรื่องของฝนตกเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของรถติดเนี่ยสำหรับกรุงเทพแล้วบริหารในทางผ่อนคลายหนักเป็นเบาได้ในแต่ละสถานการณ์นะครับนักการเมืองคนไหนก็แล้วแต่ใครก็ตามอย่าเสือกโม้เด็ดขาดมาเลือกผมสิครับ ผมจะแก้รถติดได้ผมจะแก้น้ำท่วมได้อย่าเลือกเด็ดขาดเลยเพราะว่านั่นเท่ากับกำลังฆ่าตัวตายชัดๆนะครับ เอาเป็นว่าต่อให้เทวดาลงมาแก้ก็เถอะ แก้ให้หายขาดไม่ได้หรอกครับเพราะว่านี่มันเป็นธรรมชาติเมืองลุ่มน้ำที่มีพื้นที่ตั้ง 1,586 ตารางกิโลเมตรแถมยังมีสารพัดมนุษย์เนี่ยมารวมกันอยู่ไม่ต่ำกว่า 12 ล้านคนด้วยกัน ก็โดยสภาพเมืองก็ตามไม่ได้ถูกออกแบบหรือว่าไม่ได้ถูกก่อสร้างมาเพื่อรองรับสารพัดมนุษย์ให้มาอยู่กันมากมายขนาดนี้นะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันอุปมาอุปไมยมันก็คล้ายๆกับการปลูกบ้าน สักหลังหนึ่ง มี2คนผัวเมียกับลูกอีก1คนอยู่ในบ้านหลังนี้แหละครับพื้นที่เอาสัก50ตารางวากันแล้วกันแรกๆมันก็ดีนะครับอยู่กันได้3คนสบายๆแต่พอนานๆไปเข้าเนี่ยเกิดมีหลานขึ้นมาเกิดมีญาติพี่น้องขึ้นมา แล้วก็มาอาศัยอยู่ในบ้านที่มีพื้นที่เพียงแค่50ตารางวาเท่าเดิมเนี่ยนะครับ จาก3คนแล้วก็เป็น10ขยับไปเป็น100คนไอ้เนื้อที่50ตารางวาเนี่ยมันก็ต้องออกแบบออกผังให้ถูกส่วนสำหรับคนเป็นร้อยใช่ไหมครับ ซึ่งมันไม่มีทางทำได้ไงครับไม่มีทาง แล้วจะทำยังไงล่ะครับก็ทำแบบกรุงเทพทุกวันนี้นี่แหละครับต่อกันบ้างเติมกันบ้างตามใจชอบโดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมกันเลยเรียกว่ามือใครยาวก็สาวได้สาวเอาแล้วกทมแต่ละเขตนั่นแหละครับที่เละเทะหมักหมมเกินจะแก้นี่แหละ ก็เป็นเพราะว่าพวกท่านนั่นแหละครับ โดยเฉพาะเรื่องการอนุญาตให้มีการก่อสร้างกฎหมายมีนะครับแต่เงินมันมาครับ พอเงินมันมากฎหมายมันก็เลยเมินกลางเมืองหลวงฝนตกทีหนึ่งน้ำก็เลยเกิดอาการที่เรียกว่าน้ำหลงทาง ซอยแคบนิดเดียวเท่านั้นเองแม่คอนโดเป็นสิบๆแห่งเลยนอกจากจะไปปิดกั้นทางน้ำแล้วเนี่ยนะครับชาวคอนโด ไม่ใช่คนสองคนนะครับมีเป็นพันๆคนครับรถก็ต้องมีเป็นพันๆคันนี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของรถของคนที่ต้องใช้ร่วมซอยกันนะครับยังไม่ได้พูดถึงเลย แล้วจะให้แก้ยังไงไหวล่ะครับไม่ให้รถติดยังไงไหวล่ะครับจะไม่ให้น้ำท่วมเลยล่ะครับเมื่อฝนตกติดต่อกันนานๆเนี่ย มันทำไม่ได้หรอกครับ ทีนี้เมื่อคนชั้นในมันเกิดล้นออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องทะลักไปชานเมืองผมก็ไม่เห็นว่าจะมีการวางผังเมืองเพื่อรองรับความเติบโตในอนาคตเลย ไม่ต้องมากหรอกครับ ไปดูได้เลยไปแถวแถวเมืองนนท์แถวปทุมก็ได้ถนนนี่ขยับขยายใหญ่โตนะครับมี6เลน8เลนใหญ่ก็จริง แต่มีท่อระบายน้ำไหมล่ะครับ มีทางเท้าไหมครับ มีแผนรองรับมีแผนที่จะเอาสายไฟสายสื่อสารเนี่ยลงดินบ้างไหมครับ ไม่มีครับ บ้านจัดสรรใหม่ๆก็เป็นถนนส่วนบุคคลไป พอขายหมดปุ๊บก็ถลกตูดหนีไปสิครับ เมื่อพังขึ้นมาเนี่ยแล้วใครจะรับผิดชอบถนนเหล่านี้นะครับชาวบ้านก็ไปด่าเจ้าของโครงการหรือเปล่าก็เปล่าแต่หันมาด่ารัฐบาลครับ บอกให้รัฐบาลเนี่ยไปแก้ไขให้หน่อยทางการก็บอกว่าอ้าวมันเป็นถนนส่วนบุคคลอ้าว ไอ้เจ้าของโครงการเนี่ยขายหมดแล้วมันก็ถลกตูดหนีไปตั้งนานแล้วนะครับก็ไปผลักภาระส่วนนี้เนี่ยให้มาเป็นปัญหาของรัฐบาลให้มาเป็นปัญหาของกทมแล้วก็ให้มาเป็นปัญหาของเขตปกครองนั้นๆ คำถามก็คือว่าปัญหาซ้ำซากอย่างนี้เนี่ยนะครับทางเขตเอ่ยทางผู้ออกใบอนุญาตเอ่ย ไม่เคยมีบทเรียนที่จะเป็นประสบการณ์ในการป้องกันล่วงหน้าบ้างเลยนะครับ มีไหมครับ ทำไมจะไม่มีล่ะครับมีครับแต่หมานะครับมันกินทั้งขี้กินทั้งข้าวนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นฝนตกน้ำท่วมรถติดก็อย่าไปคิดแก้ที่น้ำหรือว่าแก้ที่รถเลย แต่มันเป็นผลที่เกิดมาจากเหตุต่างหากนะครับคำถามคือแล้วเหตุอยู่ที่ไหนนะครับ เหตุก็อยู่ที่คนเนี่ยแหละครับ คนที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่นั่นแหละ คือตำแหน่งหัวหน้าเขตของกทมกับตำแหน่งผู้กำกับของแต่ละโรงพักเนี่ยมันต้องมีการประเมินค่ากันด้วย ตันของทองคำหมายถึงน้ำหนักของทองคำนั่นเองนะครับเขตที่มีสถานบริการมีการก่อสร้างมากๆมีโรงงานร้านรวงมากๆยิ่งเขตที่ต้องสร้างคอนโดมากๆด้วยแล้วเนี่ยมันต้องมีการประมูลกันแบบรายปีใช่ไหมครับก็เพราะอย่างนี้เนี่ยแหละครับฝนตกน้ำท่วมรถติดผมก็เลยไม่อยากจะไปโทษใครทั้งนั้นแหละครับมันเกิดจากกังฉินกินใต้โต๊ะในระบบราชการที่เป็นมรดกตกทอดกันมาจนกลายเป็นวัฒนธรรมประจำชาติไปแล้วขณะนี้ต่างหาก แต่ที่พูดที่ว่าเนี่ยก็ใช่ว่าจะชังชัชชาติเขาไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ชังท่านนะครับ แต่ไม่ชอบอีกตรงที่วิศวะระดับท่านเนี่ย แถมคุยว่าศึกษางานกทมมา2 ปีกว่าแล้วก่อนที่จะมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมแล้วถ้าไม่รู้เลยเหรอครับ ไม่รู้เลยนะครับว่าเรื่องจราจรเรื่องฝนตกเรื่องรถติดในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นภาวะล้นเกินที่จะไปคุยไปโฆษณาหาเสียงเที่ยวจะไปสัญญาว่าผมจะแก้ให้ได้จะมีการลอกท่อน้ำไม่ท่วมแบบนั้นเนี่ยนะครับแถมพูดคำใหญ่คำโตบอกว่าถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่ควรจะมาเป็น แล้วท่านล่ะครับ ตั้งคำถามกลับไปณวันนี้เหมือนกันว่าควรจะเป็นไหมครับ นี่แหละครับ ก็เพราะว่าเที่ยวไปคุยโวเอาไว้ไปคุยโอ้อวดไปคุยวิเศษในตัวอันไม่มีอยู่จริงในตัวอาศัยว่าพวกเกาะกินงบทางสังคมเนี่ยช่วยกันอวยช่วยกันเชียร์ตามโซเชียล จนคน 1,300,000 คนเขาเกิดอาการที่เรียกว่าหลงเชื่อขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ ผมถึงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไอ้พวกคนหลอกคนเนี่ยถ้าเป็นระดับท่าน หาเสียงแสดงวิสัยทัศน์ว่ากรุงเทพโตถึงขั้นชราสารพัดโรครุมเร้าแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้กรุงเทพได้พักผ่อนกันบ้าง เราต้องวางแผนขยับขยายเมืองหลวงจากกทมไปตรงไหนสักแห่งหนึ่งในอนาคตกันแล้วนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยแม่ค่อยสมกับระดับชั้นวิศวะที่เคยผ่านงานระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาแล้วหน่อย หนีน้ำไปอยู่ปักหลักกันแถวปากช่องหรือว่าเขาใหญ่โน่นเลยดีไหมครับแล้วก็วางแผนวางผังเมืองเหมือนอย่างที่ EEC เขาทำเนี่ยเพื่อเป็นการรองรับอนาคตไปถึงศตวรรษหน้านู่นเลยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับก็เห็นแววทางที่วงหางกันหน่อย เอ้า ว่าจะคุยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญที่ประชุมกันเมื่อวานนี้ กรณี8ปีนายกนะครับมัวแต่โม้เรื่องน้ำจนไม่ได้คุยเรื่องเนื้อไปเลยนะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันเห็นบอกว่าศาลเนี่ยท่านสั่งให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะส่งสำเนาบันทึกการประชุมและก็รายงานการประชุมของคณะกรท ครั้งที่501เมื่อวันอังคารที่11กันยายนปีพุทธศักราช2561ส่งกลับมาให้หน่อย ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยนะครับมันมีวาระการประชุมรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่500นะครับเมื่อสักครู่นี้501ครั้งที่500เมื่อวันศุกร์ที่7กันยายน 2561 ที่คณะอนุกรรมการพิจารณาตรวจบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมตรวจทานแล้ว โดยไม่มีการแก้ไขให้ส่งกลับมาให้ศาลหน่อยภายในวันอังคารที่13กันยายนนี้ แล้วศาลท่านก็จะนัดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในวันที่14กันยายน เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยบทสรุปสำหรับวันนี้เลยนะครับก็คืออดใจรอครับยังไงยังไงยังไงก็เดือนนี้แหละครับรู้กัน